ภาษาไทย วรรณคดี และวรรณกรรม
ใครจะ ผูกโลกแม่ รัดรึง เหล็กเท่า ลำตาลตรึง ไป มัน มนยาผูกนานหึง หายเสื่อม ผูกเพื่อ ไมตรีนั้น แน่นเท้า วันตาย ความรู้ ดูยิ่งล้ำ สินทรัพย์ คิดค่า ควรเมืองนับ ยิ่งสาย เพราะเหตุ จักอยู่กับ กายอาตมานา โจรจาก เบียนบ่ได้ เร่งรู้ เรียนเอา สนิมเหล็ก เกิดแต่เนื้อ ในตน กินกาด เนื้อเหล็กจน กร่อนครำ บาปเกิดแต่ต้นคน เป็นบาป บาปย่อม ทำโทษซ้ำ ใส่ผู้ บาปเอง นกน้อย ขนน้อยแต่ พอ ตัว รังแต่ง จุเมียผัว อยู่ได้ มักใหญ่ ย่อมคนวัว ภัยเพิด ทำแต่ พอตัวใส อย่าให้ คนยัน เห็นท่านมี อย่าเคลิ้ม ใจตาม เราอยากหากใจ งาม อย่า คราน อุตสาห์พยายาม การกิจ เอาเยี่ยง อย่างเพื่อนบ้าน อย่าท้อ ทำกิน คนใด ละพอทั้ง มารดา อันทุพพลชรา ภาพแล้ว ขับไล่ ไป มีปรา นีเนตร คนดังนี้ หรือแคล้ว คลาดพ้น ภัยยาน คุณแม่ นาหนักเพียง พระสุธา คุณบิดร ดูดอากาศกว้าง คุณพี่พังสิขรา เมรุมาตร คุณพระ อาจารย์อ่าง อาจสู่ สาคร หอมกลิ่น ดอกไม้ที่ นับถือ หอมแต่ ตามลมเรือ กลับ ย้อน หอมแห้ง กลิ่นกล่าวคือ ศีลสัตว์ นี้นา หอมสุด หอมสะท้อน ทั่วไกล ไกลถึง การบัว บอกลึกตื่น ชลทาน มารยาทส่อสันดาน ชาติเชื้อ โชดฉลาดเพราะคำขาน ควรสาบ ย่อมยา เหี่ยวแห้งเรือ บอกร้าย แสลงดิน ถึงจน ทนสู้กัด กินเกลือ อย่าเที่ยว และเนื้อเถือ พวกพ้อง อดอยาก เยี่ยงอย่างเสือ สงวนศักดิ์ โซกอ เสาะใส่ท้อง จับเนื้อ กินเอง โคควาย วายชีพได้ เขาหนัง เป็นสิ่ง เป็นอันยัง อยู่สาย คนเด็ด ดับสูญสัง ขานร่าง เป็นชื่อ เป็นเสียงได้ แต่ร้าย กับดี สูงสาร สี่เท้าอย่าง เหยียบยัน บางขาบเฉียวไปพลัน พลวกพลัง นักรู้ ร่ำเรียนทัน ถึงมาก ก็ดี กล่าวดัง น้ำพลังพลัง พลาดถอย ทางความ น้ำใช้ ใส่ตุ่มตั้ง เต็มดี น้ำอบ อาอินทรีย์อย่าพร่อง น้ำปูนใส่เต้ามี อย่าขาด น้ำจิต อย่าให้คอง ขัดน้ำใจใคร เพื่อนกิน สิ้นทรัพย์แล้ว แนงมี หา ง่าย หลายหมื่นมี มากได้ เพื่อนตายถ่ายแทนชี ว่าอาจ หา ยาก ฝากผีใคร ยากแท้ จากหา อ่อนหวาน มานมิตรล้น เหลือหลาย อย่าบ่มีเกลือกราย เกลื่อนกลาย ดูดดวงสสิชัย ดาวดาดประดับนา สุริยะส่อง ดาราราย เพื่อร้อน แรงแสง